1นะคะของทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นประตูริมรั้วของทำเนียบรัฐบาลเลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ประตูปิดหมดทุกประตูนะคะไม่สามารถให้เข้ามาได้นะคะโดยมีแกนนำทั้งหมดนะคะรวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยทั้งหมด100คนนะคะจากเดิมที่เคยมีการเจรจาเอาไว้ว่าคุณจตุพรเจรจากับในส่วนของพลตำรวจตรีวิชัยนะคะว่าขอในส่วนกำลัง50คนแต่ว่าเบื้องต้นนั้นทางตำรวจอนุญาตให้เข้ามาทั้งหมด100คนนะคะดังนั้นในเวลานี้นะคะก็แกนนำก็เข้ามาแล้วอันนี้ก็จะเห็นนะคะว่ามือที่ถืออยู่นั้นคือแกลลอนค่ะซึ่งเป็นเลือดของบรรดากลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงได้มีการเทราดแล้วที่บริเวณริมรั้วนะคะก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงเลยทีเดียวนะคะก็เต็มไปด้วยเลือดค่ะซึ่งในส่วนของ แกนนำกลุ่มเสื้อแดงเขาระบุนะคะว่าหลังจากที่มีการเทเลือดใน2ประตูนะคะประตู1และประตู2ของทำเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนั้นจะมีการนำเลือดที่เหลืออีกจำนวน3แกลลอนค่ะเพื่อนำไปเทต่อนะคะที่บริเวณพรรคประชาธิปัตย์ค่ะให้กับนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยค่ะขณะที่ในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะล่าสุดผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนั้นนายแพทย์ชัยวันเจริญโชคทวีนะคะก็บอกนะคะว่าการเทเลือดนี้นะคะแม้ว่าหลายคนเนี่ยประชาชนอาจจะกังวลนะคะว่าอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อนะคะแต่ว่าในส่วนของทางผู้อำนวยการนั้นก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าตอนนี้ได้มีการเตรียมโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะจำนวน100แกลลอนค่ะเพื่อที่จะมาทำความสะอาดนะคะซึ่งหลังจากที่มีการเทเลือดแล้วนะคะทางเจ้าหน้าที่ของกทมแล้วก็หน่วยแพทย์ของวชิรพยาบาลนั้นจะได้มีการทำความสะอาดโดยเทโซเดียมไฮโปคลอไรด์ลงไปนะคะแล้วก็โกยจำนวนเลือดเนี่ยนะคะเหล่านี้เข้าไปในถุงค่ะแล้วก็ทำความสะอาดด้วยการเทน้ำยาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะเพราะฉะนั้นมีความมั่นใจประชาชนมั่นใจได้นะคะว่าเลือดที่เทนั้นแม้ว่าอาจจะมีการติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อนั้นก็ไม่สามารถที่จะมีการแพร่เชื้อออกไปได้ค่ะขณะเดียวกันในเรื่องของระบบของการระบายน้ำก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าได้มีการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะ